กรรมการเป็นไง ผมแพ้
ก็โอเคได้ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้แต่ แต่ แต่มันแบบเอแต่แต่มันแบบ
ยังไม่รอดไม่รอด เดี๋ยวกรรมการ เดี๋ยวเพิ่มตัวให้
กรรมการตอนนี้กรรมการไว้เท่าไหร่แล้วอะ
ฮะ
กรรมการติดปืนแกลลิงได้แกลลิงแกลลิงข้างล่างข้างล่าง ในเกาะเนี่ยในเกาะอะในเกาะเดี๋ยวก็ยิงโดนเอง
อืม เอา อาร์พีจี
ในเกาะเนี่ย
ไปด้วย
แล้วผมสร้างที่กันให้
นี่
ดีมาก จะต้องซื้อเหล็กเองนะ ถ้าอยากให้มันกันได้ดีอ่ะ
กรรมการมี กรรมการมีเหล็ก หนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบ
อู้ถึงร้อยหกสิบ กรรมการเท่านั้นมันสร้างน่าจะพออยู่นะ กรรมการลองสร้างดู ผมไม่แน่ใจ ถ้ากรรมการสร้างไม่พอบอกผมผมช่วย ผมมีเหล็กอยู่เป็นถัง
อืม
แค่ผมมีเหล็กผมจะหมดแล้วนี้
กรรมการต้องช่วย
กรรมการมีเหล็กกี่อันนะ ช่วยผมตัวกรรมการ แล้วต่อตัวกรรมการให้ ดี ไอ วาย แน่เหล็กพอไหม
เหล็กยังพออยู่
พออยู่ เพื่อนเราเข้ามา ชื่อว่า ชื่อว่า R ตัว E กับตัว N ไม่ลองแอดอีก ตัว ที่ถูกอะ มันคือเพื่อนเรา แอดดู ลองแอดเพื่อนเราดูอีก
ช่วยก็ได้นะ ช่วยก็ได้นะกับช่วยกรรมการก็ได้
เจ็บหนึ่งนะแต่เด็กผมหมดนะ เดี๋ยวเราช่วยกรรมการแล้วกัน กรรมการเราเช็คเงินผมหมดเรียบร้อย เรียบร้อย กรรมการมันต้องสร้างให้เหลือรูกรรมการ กรรมการออกจากตรงนี้หน่อย
ตอนนี้เหล็กกรรมการเหมือนเหมือนจะใกล้หมดอยู่นะ
กรรมการเกือบหมดแล้ว กรรมการถ้าอยากให้แข็งแรงเยอะเนี่ยช่างเหล็กสองชั้นนะ แรงสุดนะ เมื่อกี้อ่ะผมช่างเหล็กมากัน
กรรมการเติมทิป
กรรมการต้องสร้างให้มีรูมันออกได้อยู่แล้ว
โอเค
เราคือ
กรรมการยังมีตัวอยู่อีกหลายตัวเลย
หน่วย
ยังมีอีกหลาย
นายมีตัวปืนแกลลิงในกรรมการเอาปืนตัวปืนแกลลิงอ่ะมาติดให้หน่อย มีไหม ตัวปืนแกลลิงเออดีมาก
เอาที่ปาระเบิดไปด้วย
เออกรรมการเอาตัวมาให้หมดเลยแต่ถ้าเอาตัวใหญ่มา มันวางไม่ได้
เออเฮ้ย
วางหนึ่งเดียว
น่าสนใจ
น่าสนใจ กรรมการอะไรน่าสนใจอ่ะ เออ กรรมการอยู่บนนี้มันวางไม่ได้ ห่วย
นี่เหลือยังเหลือที่อยู่เอา
วางไม่ได้โอ้ยกรรมการ กรรมการเอาออกดิ
ออกแล้ว
เออกรรมการไม่รู้เรื่องเลย
วูบุก อืมอืม
แต่แต่แต่
อืม ลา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 
เออ ใครไออะมาวิน ผู้หญิงใครไออะ
ไม่ได้ไอซะหน่อย
ใครไอ ใครไอเมื่อกี้
แค่ทำเสียงเฉย
ลองทำดิ พอพอพอ
ๆ
ไม่ต้องทำเสียง
เอาตัวที่อัปเกรดเต็มแม็กไปวางไหม
เออลองดู
เนี่ย
อัปเดตเกือบเต็มแม็กอะเออเออเออไว้ใช้ตัวนี้ ไว้ใช้ตัวใหญ่ตัวนี้ลบตัวใหญ่ออก
เดี๋ยวขอว่าขอเดี๋ยวขอดูแต่ละตัวก่อน มันยังมีบางตัวที่ยังไม่อัปเกรดเต็มแม็ก
ไม่ไม่ แต่ นี้เดี๋ยว เรา บอกแล้วนะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราหาที่
กรรมการเสร็จแล้ว อืมอืมอืม
นี่นายวางตรงนี้ดิ
อ่ะฮะ อืมอื
นายวางตัวใหญ่ตรงนี้เนี่ยตัวใหญ่อ่ะ
ม ที่ตัวใหญ่
นายวางตัวใหญ่ตรงนี้ดิเดี๋ยวเราไปเอาที่ชาร์จแบตก่อนนะ อ่ะ
เออที่อันนึงอยู่เนี่ย มันไม่ตกหรอก ดูจากสภาพสิ ไม่ได้แล้วตอนนี้ครบสิบห้าตัวแล้ว ตอนนี้กรรมการวางเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะว่าครบสิบห้าตัวแล้ว
ไม่รักมาหรอก ไม่ดีนะ มาเราเอาที่ชาร์จแบตมาเสร็จแล้ว
วางเพิ่มไม่ได้แล้วมันมันวางได้สิบห้าตัว
อย่างนั้นชาร์จแบตก่อน
ใช่
เออ เออ
มันวางได้แค่สิบห้าตัว
ไป มาแล้วมา ดูกันก็คือเรือที่ เรือที่เราสร้างเองกับมือใช่ไหมนายกรรมการพูดผิด
อือฮึ กรรมการรอบนี้กรรมการขอขับด้วยนะ
อีพีนี้เนี่ยเราอัดนานเนี่ยนะ ใช่ไหม
เนี่ย
กรรมการแล้ว กรรมการ แล้วเรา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 เลิกอัดแล้วยังอะ อัดอยู่ หรือว่าเลิกอัดแล้ว
เออ อย่าเพิ่งตัดสิน ไปตอนนี้จะบุกตะลุยเลย
เดี๋ยวไปอย่าเพิ่งไปลงนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเดินเรือกับนายก่อน นายไป
ข้าม
นายเดินไปข้างหน้าไม่ได้ เดิน
เย้ อัปเกรดเรือเป็นยังไงบ้างสภาพนี้ เพราะ เครื่องบินรบของกรรมการมันไม่มันมันไม่มีโจมตีศัตรู
เฮ้ย
เชอ นี่ยูเรเชอ เครื่องบินก็ตกบ่อยเหลือเกิน มันก็อยากทำงานเลยนะเครื่องบิน
นะนะนะ
แคทแคทแคท ยักษ์ยักษ์ ยักษ์ประมาณหกตัวมาช่วยกันสามัคคี
อะไร
โอเค ด่านรถไฟ
เดี๋ยวโกไป
นานิจ้า
เรื่องเรายังไม่ลดเลยอ่ะนาย แบบ เอ พี พูดผิด เอ เอส พี อะยังไม่ลดเลย
ดิน เป็นยังไงสภาพ
ในหลอด เอ พี เรายังไม่ลดไปไหนเลยลดแค่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเองอะ อยู่กินไร เวนไฟ เรื่อง เวลา
Jabba, Jabba, scary, is this scary?
ตูมแตกเลย
อืมอืม นี่ยิงในเอเบเชอร์ มันไม่ค่อยจะฟังเท่าไหร่เลย อยากทำเครื่องบินตกทุกรอบเลยอะ
ไม่ใช่ แต่ภูเขาไฟใส่ไปนะที่จริงแล้ว ที่รัฐอะ
พวก พวกเขาไพร
หนีเร็วเอ้ย
ไปดึงดานตาลูกซีกแล้ว อืม
โอ้ย ใช่ หายแล้ว
อืม
ใช่ไม่ไหวแล้วสุดท้ายแล้ว ไม่ทำกรรมการ กรรมการ
กรรมการยังรอดอยู่
กรรมการ กรรมการแล้วกระโดดเดี๋ยวรอให้เป็นเหลือจะดูให้นะข้างล่างจะหลุดหรือยัง กรรมการยังไม่หลุดโชคดีไปนะกรรมการ
ยังรอดอยู่ใช่ได้ มาแต่เครื่องบินรบจะช่วยอยู่
หลุดแล้วอ่ะ พอเครื่องบินเราเกือบหลุดอ่ะ
เฮ้ยผ่านแล้ว
แล้วเว้ย
ว้าว
อือบอก
แบ็คไปสอง
โอ้ไม่ นี่หัวขาด
เฮ้ยมันต่อเรื่องมันต่อจากครั้งที่แล้วเลย
You know me, been doing this from the start, man. Don't do gimmicks, this all come from the heart, man. This ain't a game, but I still play it smart, man. Let's top it off, man. Let's top the charts, man. Cause they don't see your struggle, they don't see your pain and why every day you hustle. It seems when you touch the paper, then they wanna touch you. Right off my name, cause you, right off my name, cause you lame, man. They don't discuss. Hip hop as I got you, I got
เครื่องบิน
Hip hop as I got you, I gotta get this money, money.
เครื่องบินช่วยอยู่
Hip hop as I got you, I got you. Hip hop as I got you, I gotta get this money, money.
เลือกกันหมดแล้ว
I'm in the air, you still walking.
เอาเอาใครจะเหลือ
I kill M C, come where the real is. I'm getting money now. I'm on the road. I'm getting, I'm getting money now. She putting on a show, yeah.
โลก
Hip hop as I got you, I gotta get this money.
ครั้งนี้เราทำดีขึ้นไหม
เลือดกันหมดแล้ว
Hip hop as I got you, I got you. Hip hop as I got you, I
ตัดตุยแล้ว
กรรมการดู นะ
gotta get this money.
กรรมการครั้งนี้เราทำดีขึ้นไหมอ่ะ
You take it from me, from me, from me,
กรรมการ
from me, from me, from me, from me.
ทำดีขึ้นไหมกรรมการ ไม่ได้ยินกรรมการตอบ
ใช่
If you really want it, if you really want it, Come and get it.
ได้
Come and get it if you really want it. If you really want it, you can come and
เสียงโคตรฮา
You know me, been doing this from the start, man.
แล้วชาร์จเนี่ยทำให้โคตรดี
No through gimmicks, this all come from the heart, man.
ช่วย
This ain't a game, but I still play it smart, man.
เดี๋ยวเราขอดูของนายก่อนนะว่ามีเงินกี่บาท
ตอนนี้มีหกพันห้าสิบ
เอ้ย มีเงินหกร้อย เออมาลองซื้อจุดอันสุดท้ายดูดิที่คนมันยิงอ่ะคนมันนั่งก็จากนั้นก็ยิงอ่ะ ไอไอไอสี่แสนอ่ะสี่แสนอ่ะสี่พันอ่ะสี่แสนสี่พันอ่ะลองหาดูกดไปเรื่อย
เจอแล้วสี่พัน ซื้อเลยนะ
ๆอ่ะฮะซื้อเลยโคตรดีอยากบอกเลยยิงโคตรรัวตายแน่นอน
ซื้อเลย
ไหนมาลองวางดูดิ ลองวางดูดิ
โอเค
เออใช่มานั่นแหละที่เราบอกไปลบจากนั้นก็
ไปรถ
มันก็ไปติดเอาไปติด เอาไปติดข้างหน้าดิ แล้วก็เอาไปติดตรงนี้ก็ได้นะนาย เอาติดตรงนี้ก็ได้นะ ไอ้ที่ไม่อ้วนไม่อ้วน
แล้วจะเอาวาง ช่วยด้วย
ไม่วางที่หน้าไหมตรงหน้าเอาวางไว้ตรงหน้า อันนายวางไว้ตรงหน้า
แล้วจะวางตัวนี้ไว้ไหนดีอ่ะ
เอาวางไว้ตรงหน้าไหมที่หน้า หน้านี้ หน้านี้ หน้านี้
จึ๊บ
จากนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องมีตัวผักเดี๋ยวมีตัวผักอะตัวใหญ่อะตัวใหญ่แบบเนี้ยตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่แบบเนี้ย
เออ
มาเอาแปะงานที่ตัวมันโหดๆอะ
หนูไปอาบน้ำลูก
โอ้
อย่ามาโอ๊ยมันจะห้ามันห้าทุ่มแล้วดูเวลา ดูเวลาค่ะห้าทุ่มแล้วค่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวพ่อมาล้างของ เอาลูกขึ้นนอนกันห้าทุ่มแล้วลูก
ไม่เราออกแบบกันนะ
ตอนเช้าก็ตื่นสายอยู่
ออกแบบก่อนเด้อ
แม่ไปทำงานที่นี่วันสุดท้ายแล้วแม่ต้องไปเคลียร์ของที่ทำงาน
ขอจบเพียงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ รอต่อไป อี พี อี พี สี่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย